กินแตงโมแล้วอุ้ยมีความสุขจังเลย อร่อยจังเลย เอ้ยบ่มักกินแตงโม
เมื่อกี้เพิ่นให้เฮ็ดอิหยังเกาะ
เป็นยังบุญนะบอก พี่น้องคะ MV เป็นยังบุญคือแสบแห้ง
เออมันจะมีฉาก MV เป็นยังบุญ
กินแตงโม
เออค่ะคนสิไทยว่าถ่ายฉากกินแตงโมนะ กินแตงโมแบบมีความสุขมากเลย
บ่เป็นหยังคือ
มันบ่มักแตงโมน่ะ
เป็นหยังคือบ่มากินแตงโม
บ่มักน่ะ
มันเป็น
บ่มัก
ได้น้อยกับบ่มา
แม่นมันมีเม็ด มันกินแล้วมันก็ต้องคายมันกินแล้วมันยุ่งยากไหม
กินแล้วก็กลืนเอาตัวพี่ ในมันน่ะกลืนลงไปเลย
มันจะไปเกิดได้ทองบ่
แล้วจบคู่มาเองเนี่ยแล้วเรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็
ไม่พี่ไม่เกินเม็ดมันแก้วมังกรพี่ก็ไม่กิน อีหลี
อย่ามากินเต็ม
บ่แบบบ่มักบ่มากินผลไม้ที่มันเป็นแบบนี้นะแม่เออบ่แม่นว่ากินบ่ได้เด้กินได้
มีเม็ด
แบบไม่ได้รู้สึกว่าอร่อยจังเลย
รู้สึกขี้เดียดว่าไง
แล้วก็ มากินผลไม้ที่มันแช่เย็น มันจะสดชื่น แบบถ้าสมมติว่า
แตงโมแช่เย็น
บักม่วงแช่เย็น แตงโมแช่เย็นก็กินได้อยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยปลื้มส่ำบักม่วงส่ำส้มเขียวหวานทุเรียนแท้กินไม่ได้ไม่ว่าจะคุณจะแช่เย็นหรือคุณจะแกะมาหรือคุณจะยังไงฉันก็จะไม่
มันเป็นยังไงเว้ยอัดแบบเรียน
มันสิหักมัน
ไป
คันอยู่ใกล้ๆนี่ลมมันดัน
ใจวะ ไปน้ำพอนาริตา
พอนาริตาแล้วล่ะ มันจะเป็นแบบ ลมมันจะตีขึ้นมันสิเริ่มจากเลอก่อน
อ๋อลมมันดัน
ลมมันดันขึ้นมันก็จะเลอ
แค่กินนะเหรอ
เลอแมน
ปาด
เลอ กะจนถึงขันหักเลย
บ่เคยเลยอยากวิทยาการมา
แต่ว่าแม่เป็นหนักบ่อย แม่ ไปตลาดบ่ได้เลย ฤดูกาลทุเรียนแล้วเดี๋ยวนี้ทุเรียนมันมีทุกฤดูน่ะ
ขออนุญาตครับ
แล้วไปตลาดบ่ได้
ขออนุญาต ขออนุญาตผู้จัดการครับ
เพิ่นเว้าเรื่องบักแตงโมกัน
สรุปคือ เย็นนี้เขาเล่นเรื่องจำปาใช่ไหม
บ่ทันได้เบิ่งสคริปต์
ถ้าจำปาใช่ไหมถ้าจำปานี้ว่าไง
ไม่ได้ขึ้นค่ะพรุ่งนี้น้องมีถ่าย MV
โอเค หมาย
โอเคสั้น
ถึงว่าถ้าขึ้นผมจะเขียนคำพูดให้ไง
จ้า
เอาสักประโยคหนึ่งสั้นๆเข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย เข้าใจว่าศิลปินเรายังใหม่
ปาด
กำนำบอก
พรุ่งนี้ถ่าย MV กับนำ
ประกาศไปยังคลินิกกำนำนะคะ
โดนเอ้ยมาไลพ่อดนนะคะ
จะได้พรีเซนเตอร์มาเอาดูค่ะ
กลางแน่พี่โดนกลางแน่
ศิลปินสาวน้อย อาจจะมี gift voucher เร็วๆนี้
กิฟต์ voucher คืออะไร
ปาด
คิดว่าสิคุยกันว่าสิให้เพิ่นเป็นปทุมมาตอนน้อย
gift แปลว่าของขวัญ
สิเอาเพิ่นเขาไว้ในกอง
อ๋อ
ก็เลยจะเขียนคำบอกให้เพิ่นจักประโยคนึงสั้นๆให้มันให้สลวยสลวยเลยนะ
จ้ะ
แล้วก็สิมาสอนวิธีน้ำเสียงการเว้าให้เพิ่น เพราะว่าคุยกับพระอาทิตย์แล้วอาทิตย์ว่าอุ้ยแห่งดีแล้ว คันเจ้าโอเคปุ๊บเจ้าส่งมาปุ๊บเพิ่นสวนปั๊บ ไปก็สิฮับเอาเลย คือจะบ่ให้คนรู้เลยว่า เขาใหม่หรือเก่า
จ้า
แค่เอาประโยคเดียวให้เพิ่น จวดเลย
จ้า จ้ารอชมค่ะรอชมค่ะว่าจะเป็นมื้อใด
จะเป็นมือใด
จ้า
อ๋อ
โอ้สอนมาไลเพิ่นเนาะ
ป้า
บาดยืนหนึ่งธนดล
แหมยืนหนึ่งแหม
นะโมแปลว่าอหย่างนะโมน่ะคือหยัง
นะโมได้ไหมยังนะโม
นะโมคือหยัง
โอมาโนโอ้ยเนาะ
ฮะ
นะโม นะโมนะมโน
ก็คือ คนที่ทำอะไรนี่ชื่อมันนโม
อ๋อคนที่
คือ
เป็นมาลัยของนโม
เขาอยู่ ใช่
ผ่านยืนหนึ่งมาธนดล
คิดดีทำดี คิดดีทำดีสิ่งดีจะตามมา
บาด
สุดยอดสุดยอด
พอได้วันนี้ทำคือ
ฟังนี่ก็ยังบ่ทันแล้วค่ะ บาด
สวัสดีครับผม
นะ
ว่าไปนาฮานดินั่นหมุนแล้วผู้ใดว่าเน็ตดีบัดนี้ <laughs> ว่าแต่อันมาไล่แล้วเน็ตหมุน
เออคือดีเลยอะ
ดีนะว่า
เฮ็ดมาไลแล้ว อันนี้ยังบ่เบิดติเนี่ยจ้ะ
ฮะ อันนี้ของแม่มัน อันนี้ของแม่มันแน่เอานั่นกลับขึ้นมาแล้ว
ของ โอ้นี่ของแม่มันเตี่ย บาดของแม่ก็มี
สรรหาอะไรต่อมีอะไรมา
<laughs> อุปกรณ์ทำอะไรค่ะ
หลายหลาย
อุปกรณ์ทำอะไรของแม่หน่อย
นี่เห็นไหม
มีครบทุกอย่าง ถามหาอย่างมีเบิดผู้ใดอยากเฮ็ดมาไลผู้ใดอยากได้ซองมาไล
จากกระเบือยันเรือรบ
ต้องมาหาแม่หน่อย มีครบทุกอย่างค่ะ เริ่มไปตั้งแต่เทปใส่กันไก่พี่ล่ะ โบ โบนี่อยากได้สีใดว่ามา
ไม่มาไล่ขอคือขี้ไหล เอามันนี่ไม่ได้ไปหนาเวทีบ่ ไปได้คลิป
ไปตอนอุงอิงพุ่นแล้วอุงอิงโชว์พุ่นแล้วว่าอีไป สองคนนั้นเว้ากันบ่ได้แล้วอยู่
ก็ต้องทราบ ว่าโซยยังกัน
โซโซกันมานั้นแล้วอยู่
ตัว เข้าเลยพี่ตลอดสีเดี๋ยวขาด เดี๋ยวเฮ็ดให้เดี๋ยวไปเอาแนวมาอันนั้นเดี๋ยวไปเอาแนวมาดาม
วันนี้น้องมารอออดิชั่นค่ะ อันนี้มารอออดิชั่นอยู่จ้ะ นี่ค่ะน้องมารอออดิชั่น
คิวทำมันนั้นอีกแล้วอ่ะไอคิวอ่ะ ไอที่จะทำเข้าไปอ่ะไอคิวอ่ะเราทำหลุดอันนี้เข้าไป
ทุบอ เพื่อนจะไปเก่งฝรั่งบอก เป็นอย่าง
แต่มันเป็นสัตว์กินเนื้อ ที่ฟังอยู่เรื่อง ไม่กินผลไม้
นี่อุ้ยเฮ้ยจังจริงแต่ว่า เล่นมุกจะตายแล้วจ้อง อ่า ก็พูดว่าจิต แปะเลย วันนี้
อิ่มแต่ว่าอยากกิน อิ่ม ท้องน่ะ ท้องน่ะอิ่ม แต่ว่าปากน่ะอยากกิน ตอนเนี้ยอยากกิน
อยากกินอย่าง สีดา
โรงงานมาลัยค่ะ
แต่ว่าอยากกิน แต่ว่าอิ่มเด้
วง
สอนมาลัยพวง
อิ่ม
มา
มาลัยพ่อดลขอบคุณพ่อดลค่ะ
พี่ ไปแล้วหน่วยหนึ่งไปแล้ว
เดี๋ยวจะเพิ่ม
เพิ่มปริมาณ
บ่ทันได้ซิมขนมจีนแม่เราเลย
แต่ว่าอิ่ม อร่อยมากเลยค่ะ
แม่นบ่ ต้องได้ชิมแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวไป
พี่บีกลับไปนอนบ้านบ่จ้ะ
ไม่ค่ะ ตามไปค่ะ ได้หมองพักยัง
เด็กน้อยไปบ่
แม่น
บ่ทันได้อยู่จ้ะ
เดี๋ยวไปน้ำกันนี่แหละ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับ
บ่มีให้เมาอีกเด้รีสอร์ทบ่รู้จักได้บัดนี้
<laughs> เอาไปอุดรทินเพิ่นอยู่ดอก
กินอยู่ กินอยู่แต่ว่าก็บ่เคยอยู่รีสอร์ทบ่เคยเนาะ ไปเรียนเนาะไปเรียนก็อยู่แต่หอพักนักศึกษา
ไปหาข้างหน้าได้อยู่ดอก